สวัสดีค่ะ จาก YouTube ช่องงานประดิษฐ์งาน Crochet by ครูพี่แอ๋วนะคะ มีคนสอบถามในเรื่องด้ายที่ครูใช้นะคะ ครูใช้ด้ายชนิดเดียวถามครูว่าเป็นยี่ห้ออะไรนี่ครูไม่ทราบนะคะ เพราะครูสั่งซื้อโดยตรงจากโรงงาน มันเป็นด้ายเส้นใหญ่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่ม ถักโครเชต์ก็สามารถที่ จะถักแล้วไม่เบื่อนะคะ แล้วด้ายชนิดนี้เวลารีดนี่มันจะขึ้นเงาแล้วมันก็จะนิ่ม ครูจึงเลือกใช้ด้ายชนิดนี้ ถ้าเป็นเสื้อหรือกระโปรงนะคะ ราคาของด้ายจะอยู่ที่ 890 บาท อันนี้ครูส่ง EMS นะคะ พร้อมสอนงานถักจนคุณสำเร็จเป็นชิ้นงาน ถ้าทั้งชุดจะอยู่ที่ 1,500 บาท ถ้าใครสนใจสามารถ add ID Line สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ